ในเรื่องของกรรมฐานเนี่ยท่านก่อนที่ไปกรรมฐานท่านสังเกตไหม คนเราเวลาเครียดมากๆเนี่ยนะ เลือดมันสูบฉีดไปยังอวัยวะที่ต้องการ ถ้าลงขาวิ่งเร็วมาก เคยได้ยินไหมคนที่ไฟไหม้บ้านเนี่ยแบกตุ่มวิ่งอะ แรงมันมาจากไหน บางคนเดินเป็นง่อยเป็นเปลี้ยนะวิ่งไวกว่าเราอีกเวลาไฟไหม้บ้านเนี่ยนั่นแหละความเครียดแล้วมันปั๊มลงไปที่ขา นั่นมันเกิดขึ้นได้ ทีนี้ คนเนี่ยมันในชีวิตประจำวันเนี่ย ปัญหามันจบไปแล้ว ก็ยังมาคิดถึงมาเศร้าสร้อยมาเครียดซับซ้อนเนี่ยนะหวาดเสียว ในที่สุดก็นอนไม่หลับนอนไม่หลับก็สมมุติว่าสมองใช้คิดมากมันก็เป็นโรคไมเกรน พอสมองใช้มากนักธุรกิจอีก อนาคตจะวางแผนจะได้กำไรจะขาดทุน กังวลต่ออนาคต เลือดมันขึ้นสมองจนไม่เป็นเรียกว่าไม่มีเลือดมาย่อยอาหาร เพราะฉะนั้นโรคของนักบริหารคือโรคกระเพาะ จากความเครียดเนี่ยเกิดโรคทางปวดศีรษะอย่างโกเอนก้าเนี่ย ที่รักษาที่ไหน ที่โกเอนก้าที่สอนวิปัสสนาเนี่ยเขาเล่าเองเลยบอกว่า ช่วงตอนหนุ่มเนี่ย เขาร่ำรวยนะครับเป็นครอบครัวอินเดีย แล้วรัฐบาลของ พม่าตอนนั้นเนี่ย จะมีเหมือนกับมีคล้ายๆจะยึดธุรกิจต่างชาติ แกร่ำรวยมากแกก็เครียดสิไม่รู้จะโดนยึดเมื่อไหร่ ทำงานไปก็เครียดไปในสุดปวดหัว ไมเกรนปวดมากไปหาหมอ หมอในพม่าก็รักษาไม่หาย จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งหมอที่พม่าบอกว่า คุณมีสตังค์ อย่าอยู่พม่าเลยตอนนี้คุณเดินทางทั่วโลกเถอะ โกยก้าบอก ผมไปพักผ่อนเหรอเดินทางทั่วโลกเหรอผมไปประจำทำธุรกิจไม่ใช่ ไอ้เดินทางทำธุรกิจนะ ไม่ต้องทำให้คุณเดินทางไปหาหมอ ประเทศไหนก็ได้ในโลกนี้ที่รักษาโรคไมเกรนปวดหัวของคุณ อ้าวทำไมล่ะเพราะตอนนี้พม่าหมดฝีมือแล้ว รู้ไหมยาที่พวกหมอในพม่าให้คุณคือยาผสมฟิน เพราะฉะนั้นเมื่อมันผสมตรงนี้เนี่ย มันผสมยาแก้ปวดเนี่ยมันต้องระดับฝิ่นแล้ว คุณจะติดยาเสพติด ถ้าอยู่ในพม่าต่อไป ไปเลยอเมริกาอังกฤษคุณไปรักษาเลยหมอที่ว่านี่แกก็ไปนะโกอินก้านะ ไปที่ไหนที่ไหน ไม่สำเร็จกลับพม่าปวดหัวอย่างแรงนอนก็ไม่หลับ แกนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็มีคนมาบอกว่า เนี่ยมันมีสำนักกรรมฐานข้างบ้านเนี่ย ไปเรียนไหมโอ้ไม่อยากไปเรียนกับพระอายเขา เราเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูเฮ้ยฆราวาสสอน ชื่ออุบาคิน ไปเรียนกับอุบาคินเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานพม่า ไปเรียนเลย ก็ไปนะฆราวาสเต็มไปหมด อุบาคินเป็นฆราวาสสอนกรรมฐานก็ถาม ทำไมมาเรียนกรรมฐานล่ะ ผมเป็นโรคปวดหัวครับ ไมเกรนนอนไม่หลับ อยากจะมาเรียนกรรมฐาน อุบาคินบอกว่าวิปัสสนาไม่ได้มีเอาไว้รักษาโรคปวดหัว ไม่รับ เราวิปัสสนามีไว้ดับทุกข์ กลับไล่เลย เสียใจ กลับมาบ้าน มาคิดไปคิดมา อันวิปัสสนามันมีไว้ดับทุกข์ ปวดหัวมันก็ทุกข์นี่หว่า <laughs> ปวดหัวมันก็ทุกข์กลับไปหาอุบาคิน อุบาคินถามว่า มาปฏิบัติกรรมฐานทำไมดับทุกข์ครับอ้าวเรียนได้ปฏิบัติได้ <laughs> เลยปฏิบัติกรรมฐาน วิปัสสนาเนี่ย ปฏิบัติไปปฏิบัติมาหายปวดหัว เอ๊ะ เขาบอกว่ามันดับทุกข์ได้ดับความกังวลดับอะไรได้ลองปฏิบัติต่อไป มันดับทุกข์ได้จริงๆมันลดความทุกข์ได้ทีนี้เริ่มสอนภรรยาแล้ว เริ่มสอนพ่อตาแม่ยายทั้งครอบครัว ปฏิบัติวิปัสสนาในสุดตั้งสำนักกรรมฐาน ไปทั่วโลกอย่างทุกวันนี้และเป็นคนหนึ่งที่ทำให้คำว่าวิปัสสนา meditation หรือ insight meditation ดังอยู่ในตะวันตก เพราะคนนี้ แล้วลูกศิษย์ของ สายวิปัสสนาเนี่ยนะไม่ว่าจากหลวงพ่อชา วิปัสสนาธุระจากหลวงพ่อชา จากสายพม่า นะมหาสีโกเอนกา ได้รวมตัวกันร่วมกับ เปิด การสอนกรรมฐานในอเมริกา ที่มหาวิทยาลัยนโรปะ นะ แล้วก็ที่เปิดหลายๆแห่ง จนกระทั่งมีลูกศิษย์ ของท่านติชนัทฮัน ลูกศิษย์ของติชนัทฮันเรียนเซนเรียนกรรมฐานของเราผสมกัน ได้คิดวิธีลดความเครียดของคนอเมริกัน แล้วตั้งชื่อหลักสูตรเป็นคอร์สเลยนะเก็บสตังค์นะ ใครก็ตามที่ อยากจะปฏิบัติเนี่ย มาได้เลย นะ เมื่อ30 ปีที่แล้ว ปรากฏว่าเป็นคอร์สที่ คนนิยมเรียนมาก จนกระทั่งเปิดใน MIT ที่แมสซาชูเซตส์ แล้วก็ Medical School พวกโรงเรียนแพทย์ในอเมริกาเนี่ยถือเป็นหลักสูตรในด้านจิตวิทยาไปแล้ว หลักสูตรอันเนี้ยเข้าไปในมหาวิทยาลัยยังไม่พอเข้าไปในโรงเรียนแพทย์เป็นที่รับรองแล้วเขา เมื่อ2 ปีก่อนเราจัดวิสาขบูชาโลกที่มหาจุฬา คนที่เป็น นักปราชญ์นัก professor ในสายนี้มาจาก น่าจะมาจากยุโรปมาเล่าให้ฟัง แล้วก็หลายๆคนมา ถ้าท่านอยากท่านจะพูดถึงเรื่องนี้นะเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า MBSR MBSR นี่เป็นที่ popular มากใน medical school ทั้งหลายในยุโรปในอเมริกา ย่อมาจากภาษาอังกฤษว่า mindfulness สติเนี่ยนะ mindfulness based stress reduction แปลว่าการลดความเครียดโดยอาศัยสติ คือกรรมฐานนี่แหละ เพราะฉะนั้น MBSR Mindfulness Based Stress Reduction เนี่ย เป็นหลักสูตรในมหาวิทยาลัยที่ใครอาจจะมาขอสัมภาษณ์ทำวินิพนธ์กับท่านได้เลย แล้วเอาท่านไปเป็นวิทยากรไปช่วยสอนได้ ในยุโรปในอเมริกา เดี๋ยวนี้สอนกันเป็นเรื่องปกติเลย แต่เราไม่รู้หรอกนั่นคือพุทธศาสนา เพราะมันเป็นวิธีลดความเครียด stress reduction เนี่ย โดยอาศัย mindfulness เพราะฉะนั้นในยุโรปในอเมริกาเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเลยเกิด mindfulness therapy จิตเวชโดยอาศัย mindfulness ก็ขยายไปอย่างนี้แหละ โดยโยงหาพุทธศาสนาไม่เจอ แต่ที่จริงแล้วมาจากพุทธศาสนา ในอเมริกาเมื่อ2 ปี 3 ปีเนี่ยทั้ง state แห่งหนึ่งเนี่ยนะ บางเขาเรียกเป็นวิชาให้นักเรียนเรียน mindfulness นักเรียนประถมมัธยมเนี่ยนะ ทั้ง state โดยกระทรวงศึกษาของรัฐ ถ่าย magazine ลงปกด้วยเอาหมดมาสัมภาษณ์ด้วยลงเป็นบทความด้วย เด็กบอกโอ้โห เรียนแล้วดีเหลือเกิน เราก็พยายามจะดูว่ามันพูดถึงพุทธศาสนาไหมไม่พูดเลย พูดถึง mindfulness บอกเอามาทั้งจากพุทธศาสนา มาจากโยคะ มาจากฮินดู ผสมกันหมด แต่อย่าลืมนะท่านนะ ถ้าใช้ในภาษาตะวันตก ถ้าใช้คำว่า mindfulness แปลว่าสติเนี่ย เขาจะเชื่อมกับพุทธศาสนาเท่านั้น ส่วนใหญ่เนี่ยถ้า mindfulness เนี่ยนะ ไม่ว่าจะมาเป็น mindfulness เฉยๆไม่ว่า stress based reduction อะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องสติ ถือว่ามาจากพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นในโลกตะวันตกทุกวันนี้เราไปสอนกรรมฐานเนี่ยบางทีไม่ต้องไปบอกว่าเป็นพุทธศาสนาหรอก พวกคริสต์อะไรจะยังไม่ยอมรับฮินดูแต่ฉันจะพูดถึง mindfulness เราลองดูพวกพระฝรั่งสายหรือพ่อชาก็ตามเวลาท่านเลคเชอร์เนี่ย ท่านพูดถึง mindfulness หมดเลยมันเป็นคำกลางไปแล้วตอนนี้มันเป็นคำสากล universal mind เนี่ย คือสตินี่แหละ ที่ใช้กับทุกศาสนาไปแล้วแต่ที่จริงเราก็รู้ว่าหรือนักวิชาการเขารู้ว่ามันมาจากพุทธศาสนา โดยคนที่เริ่มเรื่องนี้เนี่ยนะท่านเอ่ยชื่อเขาได้เรื่องชื่อจอห์นกบัตซิน จอห์นกบัตซินนี่ K A B A T กบัตซินนี่ตัว Z นะ Z Z เนี่ย I double N จอห์นกบัตซิน อันเนี้ยเขาเป็นต้นตำรับเรื่อง mindfulness ในตะวันตกทุกวันนี้แล้วเขาเป็นลูกศิษย์ของ กรรมฐานของพุทธนี่เอง ฉะนั้นก็ แล้วพอเอาไปเรื่องสเตรสเนี่ยกลายเป็นว่า คนทุกคนมีความเครียดทั้งสิ้นในโลกนี้แล้วสามารถที่จะเอาไปรักษาไปผ่อนคลายความเครียดลดความเครียดและไม่ให้ก่อให้เกิดโรคจิตและก็โรคทางจิตใจต่างๆมากมาย แล้วก็จะเป็นข้อปฏิบัติที่ เราสามารถที่จะแผ่ไปสู่สากลได้ด้วย mindfulness นะก็คือวิปัสสนากรรมฐานใช้สติสมาธินั่นเองฉะนั้น จึงถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งไพศาลที่ คณะ โดยเฉพาะ หลักสูตรวิปัสสนาภาวนาเนี่ยได้ฝึกฝนท่านทั้งหลาย มีงานรอเพียบเลย นะมากมายมหาศาลทั้งในเอเชียในจีน ในยุโรปในอเมริกา ท้าทายพวกเรา ให้ไปเทศไปสอนก็ ถือว่าการที่ทาง หลักสูตรนี้ได้ผลิตมหาบัณฑิตด้านวิปัสสนาภาวนาไป400กว่าท่านนั้นได้ทำประโยชน์ไพศาล แก่การเผยแผ่พุทธศาสนาและแก่โลกใบนี้จึงเป็นที่น่าอนุโมทนา และขออนุโมทนาเป็นที่ยิ่ง ในพระราชกุศลศรัทธา ที่ได้อุปถัมภ์บำรุงด้วยทุนเล่าเรียนหลวงให้กับโครงการเพราะฉะนั้นด้วยอำนาจแห่งกุศลผลบุญอันเกิดจากธรรมทานที่ยิ่งใหญ่ ในการเรียนการสอนการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นปฏิบัติบูชานี้นั้น ขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ถวายเป็นพระราชกุศล เป็นพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มี เจริญด้วยพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการ เสด็จในมหาสวรรค์สถิตในมหาสวรรค์เป็นพระมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อมของพระสกนิกรชาวไทยอุปถัมภ์บำรุงสมณะชีพราหมณ์ด้วยดีตลอดไป อันหนึ่งบุญกุศลนี้จงเป็นปฏิพรย้อนสนองให้ทุกท่าน จงประสบความเจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้นไป ในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ
กับดร.นนท์วันเจ้าภาพถวายติดภารกิจนะครับก็ กราบเรียนเชิญอาจารย์ผู้อาวุโสท่านพลตรีเฉลิมชัยเสียงใหญ่นะครับ บัดนี้ก็ เสร็จสิ้นพิธีการประชุมวิชาการระดับชาติและพิธีฉลองมุทิตามหาบัณฑิต วิปัสสนาภาวนาก็ขอกราบเรียนเชิญท่านสดแดงเอ็ดเข้ากราบลาเจ้าคุณสมเด็จครับ ในนามผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นะครับ ท่านสดแดงเอียดกราบลาเจ้าคุณสมเด็จกราบลาพระรัตนตรัย ก็เป็นอันเสร็จพิธีในวันนี้นะครับ ขอทุกท่านได้ทำอุทานวัตรลุกขึ้นรับส่งเจ้าคุณสมเด็จพร้อมกันครับ ในนามผู้บริหาร มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษนครปฐม กราบในเมตตาเจ้าประคุณสมเด็จที่เป็นองค์ประธานในพิธีฉลอง มหาบัณฑิตทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย กราบในเมตตาพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต วันนี้ได้เมตตาบรรยายเสริมส่งวิปัสสนาสู่สากล กล่าวเพิ่งเข้าใจว่าความเครียดเนี่ยมี3ระดับวันนี้ ตามปกติแล้วก็จะมีคำภาษาอังกฤษว่า free from suffering วันนี้เราได้คำว่า free from stress นะครับก็คงจะเป็นแนวคิด หลักให้กับมหาบัณฑิตต่อไปนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ศาสตราจารย์พิเศษร้อยโทดร.บรรจบบรรณรุจิ ผู้ทรงคุณวุฒิได้กรุณาเมตตาวิพากษ์บทความทุกๆท่านนะครับกราบขอบพระคุณท่านสดแดงเอียด กรรมการกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประธานอนุกรรมการการกรองพระสงฆ์สามเณรผู้เข้ารับทุน กองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยนะครับ พระคุณเจ้าที่เคารพ พระนิสิตที่จะรับปริญญายังมีวาระงานพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านจะต้องเข้าซ้อมรับปริญญา เพราะฉะนั้นก็ขอมอบหน้าที่นี้ให้กับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์เป็นลำดับสืบไปขอกราบรัตนาครับ